ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Channel Mommy Tee News นะคะที่มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่การเยียวยาเราชนะนะคะสำหรับเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะก็ปิดให้ลงทะเบียนเราชนะแล้วนะคะแต่ก็ยังให้เปิดทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะคะสามารถทำอะไรได้อีกบ้างเดี๋ยวเรามาฟังติดตามข่าวกันเลยนะคะก็ติดโครงการเราชนะล่าสุดนะคะได้ปิดการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม แล้วหลังจากเปิดให้ประชาชนกลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันรับการสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพจากผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เจ็ดพัน บาทซึ่งก็เริ่มเปิดลงทะเบียนนะคะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ แม้เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะจะปิดการลงทะเบียนเราชนะสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็ตามแต่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ยังเปิดต่อเนื่องโดยโครงการเราชนะมีระยะเวลาโครงการ ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะ หลังจากวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่สิ้นสุดการลงทะเบียนของประชาชนกลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลนะคะ แต่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม เนี่ยก็เปิดทำสิ่งต่างๆได้ดังต่อไปนี้นะคะเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนเราชนะที่ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วพบว่าไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติสามารถแสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง แปด มีนาคม หกสี่ และสามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ นอกจากการเปิดให้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม แล้วก็ยังเปิดให้ร้านค้าหรือผู้ให้บริการสามารถเข้ามาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะผ่านทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ต่อไปอีกจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะสำหรับคุณสมบัติของร้านค้านะคะกลุ่มร้านค้าที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ดอท คอม บุคคลธรรมดาที่เป็นกิจการประเภทร้านค้าเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปร้านโอท็อปหรือร้านค้าของรัฐวิสาหกิจ หรือร้านค้าของวิสาหกิจชุมชน หรือร้านค้าของกองทุนหมู่บ้านนะคะ โดยทางเลือกที่หนึ่งจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม หรือที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ หรือทางเลือกที่สองสำหรับร้านค้านะคะ ก็นำแบบฟอร์มไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่เขตลงนามยืนยัน บวกนำไปยื่นที่สาขาธนาคารกรุงไทย กรณีที่ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ ให้ติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อเปิดบัญชีก่อน สำหรับการตรวจสอบร้านค้านะคะ เจ้าหน้าที่โครงการจะลงพื้นที่เก็บข้อมูลสถานประกอบการ แล้วก็รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียน โดยการดาวน์โหลดติดตั้งยืนยันตัวตนบนแอปถุงเงิน เพื่อใช้งานแอปในการรับชำระเงินโครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะนะคะ ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่ยังทำได้ในเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ ถึงจะปิดลงทะเบียนไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังสามารถขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ